สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ ก็เป็นวันเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เยอะมากค่ะ ดอกสวยมาก
ได้แล้วหมานแต่เช้าเลย ดู
อุ้ย
ดอกใหญ่ใหญ่
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
งามค่ะงาม ขึ้นขึ้นตามรถโอ้โห ดูนี่
ดึงดึง
โอ้โห โอ้ยงาม
งามมากเลย
งามงามบานแล้วเนาะ
จ้ะ
อยากได้ตุ่มๆอ่ะ
ตุ้มๆก็มีนะฝั่งนี้ นี่
เต็มเลย เนี่ย โอ้ยยังไม่โตไม่เอาเนาะ เอาที่ตัวตัวโต
อย่าลืมตรงนั้นนะ
โอ้ย
ตรงนั้นเก็บใส่ตะกร้า
แต่คน สวยนะคะ
สวยๆเลยนะคะทุกคน
แต่บอบบางเนาะ
จ้า
หักเร็วเร็ว อ้าวถุงมือ ไม่ใส่ค่ะ <laughs> อืมค่ะ ดอกใหญ่ใหญ่เนาะ
จ้า
อุ๊ย เจอเห็ดก็ชื่นใจค่ะหายเหนื่อยนะคะเนี่ย ขายาว
นี่
โอ้ย รกเนาะ
จ้ามันอยู่ใต้หญ้านะยายเนาะ
อืม อู้ดอกใหญ่จัง
ใจเย็นๆเลย
ว้าว สวยงามค่ะ
แต่มันสดนะมันมันยังอันนี้อยู่นะมันไม่ได้แก่มากนะยาย
ไม่แก่หรอกแต่มันบานเฉย
ใช่
ๆได้อยู่ได้อยู่
นี่ยายตรงนี้นะ
ได้อยู่ได้อยู่ดึง
มันดูนะ ว้าวขาอวบๆเลยค่ะ
บานแฉ่งเลยค่ะเนี่ย
ป่าเก่าป่าใหม่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะทุกคนแบบเยอะมากค่ะ Chanterelle นะคะ ก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อุ้ยแตก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เยอะแยะมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บกองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตัดขาทีหลังนะคะทุกคน นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน ป่าป่านี้ป่าเก่านะคะ ที่เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ยังมีเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่นะ ขามันอวบดิ
เนี่ยอีกสองดอก ฉันแบกไว้ให้เพื่อนอยู่ตรงนั้นอ่ะ สองจุด เห็นไหม
ยังเยอะ นี่ค่ะทุกคน อวบๆเลยนะคะนี่ ดูนะคะ โอ้ อวบมาก สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อย
เหลืองเยอะ
นี่ เหมือนตรงไหนก็เจอเลยอ่ะพี่น้อย
ดูแปลงเขาสิดู นิ่มแล้วมันตัดไม่ค่อยได้ เออเออต้องดูตรงไหนแน่เลยที่เอา
นี่ค่ะ
พอมันนิ่มแล้วมันตัดไม่โอ้โห ไม่อยากจะคุย นี่ไม่เก็บอันใหญ่ๆไม่เอามันมันแตก
อันนี้เลือกนะ นี่ยายเขาจะไปตากแดดแหม
เอามาให้ฉัน ของฉันหวานแถวนั้นนะ
แบบนี้ดีแบบนี้ดียายไปตากแดดแล้วมันจะ
มัน ไม่ใช่มันมันไม่หวานแถวนั้นนะ
พาหนูไปป่านั้นหนูไปเลยหนูไม่เอาเลยนะแต่แดดไม่ให้ไป
อุ้ยเยอะ สะออนหลายๆ <laughs> หลังจากที่เราเก็บมาค่ะมานะคะ เราก็จะมาตัดขานะคะทุกคน นี่ แบบ สวยๆเลยนะคะ ทุกคนมีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้น ไม่ผิดหวังเลยค่ะมารอบนี้ <laughs> นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะมาทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ เอาใส่ตะกร้านะคะ มีแต่ดอกสวยๆนะคะ แบบ ดูนะคะ มีแต่ดอกขาวอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ตัดขามันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่แบบนี้นะ นี่นะคะ ดูตะกร้าเรานะคะทุกคน ดูดูขาเห็ดนะคะ แบบ อวบๆมากค่ะ ขาอวบมาก นี่ค่ะ เราก็จะตัดขามันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ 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 อันนี้ก็แบบ ใหญ่มากค่ะ เราก็จะเอาแค่ จ้า เยอะมากค่ะทุกคนเรานะเก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ อันนี้จะเต็มตะกร้าอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยาย ยายสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยยกเว็บหน่อยยาย นี่ยายก็มานะคะ อันนี้คือปลาเห็ดแล้วค่ะทุกคน ขาอวบมากค่ะดูนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ดูนะคะแบบ เบลอเลยนะคะทุกคน เดินดูฝั่งนี้นิดหน่อย โอ้ยเจอแล้วค่ะ อยู่นี่ เดี๋ยวขึ้นไปกำลังกำลัง ใช่ ดูนะคะทุกคนดู เนี่ย นี่นะคะ ดูนะคะทุกคน มันก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ มันหญ้าเยอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ข้างล่างนะ แบบขาอวบมากเลยอะ ขาตันๆอะ นึกว่า ขาคนเก็บ นี่ค่ะ โอ้ นี่นะคะ วันนี้เรามีแป้งด้วยนะคะทุกคน เราก็ใช้แป้งปัดอยู่นี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มันก็จะแฉะหน่อยนะคะ แต่ว่าเรา มันก็ยังได้อยู่นะคะ เพราะว่าคุณยายจะเอาไป ตากแดดนะคะ อุ้ย คิดว่าลืมอะไร ลืมอะไร มีใครเอากระเป๋ายายมาวะ ถุงสีน้ำตาลยาย อยู่กับยายแล้วใช่ไหม อ๋อจ้าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถ่าย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายสาวๆเก็บเห็ดให้ดูนะคะทุกคน จ้า
อือเน่าจะเยอะเนี่ยนะกูเห็นอยู่เห็น
นี่คือสาวๆของเรานะคะกำลังเก็บเห็ดกันค่ะ
สีสีโปรดยายเลยนะเนี่ยสี
นี่ ยายบอกพี่น้องเนี่ยว่ายายสะออนเห็ดหลาย
โอ้ยสะออนหลายเด้อพี่น้องเห็ดที่นี่แหม่ เงือดหลายพี่น้องเด้อ
มันสิบ่ได้ยักดอกแล้วพี่น้องเอ้ยมันแห้ง
<laughs> ยายไงหน้าให้พี่น้องเบิ้งแน่
โอ้ยอย่ามึงต่อพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดกับพ่อเถอะ
<laughs> เบิ้งได้
ปุ่นน่ะ
โอ้ยดอกใหญ่แฮง
โอ้ยเนาะพี่น้องเมืองเนี่ย
อย่าลืมตอนนั้นเด้อ
เท่าฝ่ามือ
ดอกเดียวทูเท่าหน้าอีสันเลยค่ะ
โอ้ ย น่ารักใหญ่
เออน่ารัก
โอ้ย
สะออนเนาะดูดิ
ใหญ่เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยดอกนี้ค่ะโอ้ chanterelle นะคะ สวยมากค่ะตรงดอกนี้มันโตเต็มที่นะคะโดนกินไปนิดนึงค่ะเนี่ย สวยค่ะ นี่ ดูนะคะทุกคนเรามาเดินป่าอีกแล้วค่ะวันนี้ ไม่สำรวจหาเห็ดผึ้งหวานนะคะแต่ว่า มันยังไม่เกิดหรอกค่ะเพราะว่าปีนี้ฝนมันไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็ พายุฝนมาช่วงปีก่อนนะคะมันทำให้ ต้นไม้ล้มเยอะเลยค่ะทุกคน ก็ เห็ดก็เลยไม่มีนะคะดูนะคะต้นไม้ล้มระเนระนาดมากค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เห็ดเห็ดผึ้งหวานออกมาช้านะคะ ฝนก็ไม่ดีด้วยค่ะปีนี้ ก็พาทุกคนเดินนะคะต่างออกกำลังกายไปขาไปด้วยนะคะทุกคนไม่ได้หาเห็ดอย่างเดียวนะคะเดินออกกำลังกายขาด้วยค่ะ ป่าเราก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็คงจะต้องเดินสุดแค่นี้นะคะทุกคนเพราะว่ามันไปไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าต้นไม้ ล้มเยอะมากค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ
มันยายดูสิ
มันเพลินคนละแบบเลยเห็ดผึ้งก็เพลินอร่อยอยู่
จะได้ นี่ค่ะ
อ๋อเห็นอยู่
จะนี่นี่ทางจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนเราก็ยังมาเจอเห็ดอยู่ค่ะ
เอาอันนี้มันเอาไม่ใช่เห็ดนะนี่นะนะอย่าเก็บ
ว้าว
ใคร
นี่ค่ะ เห็ดใคร
เห็ดใคร
เห็ดใครเห็ดครูนี่แหละ
<laughs>
ไปฟังดี
นี่ค่ะ
เห็ดใครเห็ดใคร
เห็ดเรานี่แหละ <laughs> นี่ค่ะว้า
ว้า
เห็ดลาว
ว ในซอกนี้
ไม่เก็บ
คน ดูนะคะ โอ้ยดอกใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ
สอรี่นะฉันของเธอ
ใหญ่มาก นางเอ้ย ฉันก็เจอ ขาอวบด้วย
ใหญ่เท่าชิลิปแก่
นี่นี่นี่ดอกนั้นไปเก็บเนี่ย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 
นี่นี่มาดูของยายนี่ เธอก็เก็บสิฉันก็จะไปหาเรื่อยๆของฉัน มาดูของยาย
โคตรจะยิงอ่ะ
แต่กระจายมาเลย ปนอุ้ยรุ่ย
อุ้ยนี่คนงานต่างด้าวนะคะเนี่ย ค่ะ หิวข้าวก็กินข้าวไม่ได้นะคะ เพราะว่า ยังไม่หมดสัญญา <laughs> ยังโหด วิเจอ เจอดอกสวยด้วยนะคะทุกคนดูดิ Chanterelle นักล่า chanterelle <laughs> สวยมากดูตะกร้าเรานะคะทุกคน ฮ่าฮ่า วันนี้เราทำได้ดีมากค่ะ เจออีกแล้วนะคะทุกคนดูนะคะ โอ้ย ดูนะคะว้ายขาอวบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเอาหมดเลยนะคะแบบเนี้ยเพราะว่ามันมันก็ แก่แล้วล่ะค่ะ เนี่ย นะยายเนาะ นี่ค่ะ นี่ อ๋อ สวย โอ้ย เยอะมากเลยค่ะทุกคน
นี่นะคะดูนะคะ ดูไข่มันเต็มเลยค่ะเนี่ย
โอ้
ดูดูดู
ย อันนี้มันกำลังจะออกอีกนะคะดู
ค่ะต้องมาอีกอีกรอบหนึ่งค่ะ
อุ้ย
แต่อันนี้อดไม่ไหวค่ะต้องเอาแล้วค่ะ
อันนี้ก็เอาได้นี่ค่ะโอ้ยดงเห็ด โอ้ยโอ้ยเยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะเป็นทางเลยค่ะตรงนี้ค่ะ โอ้ย นู่นน่ะยาวไปนู่นเลยค่ะทุกคน มัวแต่ตื่นเต้นกับเห็ดค่ะทุกคนลืมกดวิดีโอค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ยังเอาอยู่นะคะทุกคนเพราะว่า มันก็ได้อยู่ค่ะ อืม
วนอยู่นี่แหละ
ไอ้ยา เขาหาบลูเบอรี่เหรอ
อืมดูไปดิ
Are you looking for blueberry?
Oh, just watching forest.
All right, okay.
เออ
นี่ค่ะทุกคน เจอคนเดินป่าด้วยนะคะวันนี้ แต่เขาไม่ได้มาเก็บเห็ดเหมือนเรานะคะ เขามาเดินป่าเฉยๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ
น้อยจะถอยทำไมเนี่ย
อุ้ยกลมไร้น้ำมืดนะคะ ตรงนี้ก็เขียว
แมนเยอะ
คอยน้ำมืดค่ะคอยก้มแห้ง
อืม
หนูก็เป็นคือกันกลมๆง่ายๆหนูเริ่มบ่ไหวแล้ว
มันแห้ง
ก็นั่งตรงเงยบางทีก็นั่งเล่น
อุ้ยตรงเนี้ยต้องกลับมาอีกนะเนี่ย
น่าจุ่มๆแล้วไข่มันเต็มเลยนะ
ก็น่าเนี่ยก็เหมือนกันเนี่ย ตรงตรงตรงโพนเนี่ย
เออไม่ไม่กล้าเข้าไปเดินเดินเลยเพราะกลัวเหยียบมัน
เขาเรียกอะไรตรงโพนตรงเนินนี่แหละ ตรงโพนโพนนี่แหละ เนี่ย
เป็นไรหรออ้อเดี๋ยวไอ้ที่สีเขามีน็อตเยอะเดี๋ยวเอามาใส่ เยอะไซส์เขามีทุกไซส์แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ได้ เดี๋ยวดูในที่ทำงานที่ทำงานมี
โอ้โห ดูนี่ใครเหยียบแล้วเละหมดเลยดู เก็บพวกนั้นเหยียบ
ค่ะทุกคนเห็น นี่ค่ะ เจอเห็ดอีกแล้วค่ะ แต่ก้าเต็มแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ อุ๊ย ดึงขาดเลย เห็นไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ ถอนออกมาทีละดอก อันนี้ขาอวบมาก ดูนะคะทุกคนขาอวบมาก อะไรจะอวบขนาดนี้อ่ะ โอ้ นี่ค่ะ ก็ทำความสะอาดมันสักหน่อยนะคะ แล้วเราก็ตัดขามัน นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็จะ เก็บให้ทุกคนดูอีกนะคะ มันเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ว้าว ก็จะทำความสะอาดแบบนี้นะคะ ตะกร้าก็เต็มแล้วค่ะ อุ้ยดูนะคะทุกคน ขาอวบมากเลยค่ะ ดูนะคะ แบบ ขาอวบๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า นี่นะคะ มันอยู่ใต้หญ้าค่ะ บางทีมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เราก็ต้อง ดูดีๆนะคะเนี่ย มีแต่ดอกอวบๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดนะคะทุกคนดูสิ อยู่ใต้หญ้า ขามันอวบมากเลยค่ะทุกคนดูนะคะ เห็ดป่านี้นะคะ มา มาตอนไหนก็ไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคน ดูนะคะ แบบ <laughs> เต็มตะกร้าเลยค่ะ
อืมคือยายเปลี่ยนถุงเลยนะคะ
เก็บเห็ดเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ เอาเอาเห็ดใส่ถุงเนี่ยนะคะ แต่จริงๆจริงๆมันอยู่ในตะกร้านะคะแต่ว่า บังสายตาผู้คนค่ะ ทีนี้เป็น ทางกลับบ้านนะคะ
แล้วได้จำเสื้อฉันไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยยายตาลาย
อันนี้ก็เป็นสาวๆของเรานะคะ กำลังกลับบ้าน เดินกลับบ้านกันนะคะทุกคน แล้วเราค่อยเจอกันนะคะ ค่ะ บายบายท่านผู้ชมเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
ได้ไหม
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ป่าป่านั้นหลานมีระยะป่าที่เราไป